เอาละครับ ได้แล้วครับกระสูบ ดูครับไซส์สวยหรือเปล่า โอเคครับ สวยอยู่ครับไซส์ หยุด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  นี่ครับ แถวนี้มีไซส์งี้แหละครับ ป๊อปเปอร์ เริ่มกัดยากแล้ว โดนแหโดนอะไรเยอะ โอเคครับ แต้มแรกครับผม กับการเคาะป๊อปเปอร์ครับ บ้านแซว กัดยากมากช่วงนี้ น้ำตื้นทั้งแหทั้งข่ายทั้งปืนยิงปลาครับเต็มเลย โอเคครับ ถ่ายรูปก่อน ครับผมโอเคนะครับ ตัวนี้ปล่อยนะครับผม ไซส์มันไม่ใหญ่มาก ลงไปไม่ได้นะครับ โคลน เดี๋ยวโยนแล้วกัน อ้าว ไม่ไปอีก สวยแล้ว เอ้ย ลื่นลื่นลื่น ไปคันเบ็ดช่วยหน่อย ไป ไปแล้วครับ ฟื้นแล้วครับ ปล่อยครับตัวนี้ ไป โอเคครับ ไปแล้ว เหนื่อยหน่อย ว่ายเหนื่อยหน่อย โอเคครับผม ตามดูคลิปต่อไป